กุศลกรรมบท 10 จุนทะ ความสะอาดทางกายมี3อย่าง ความสะอาดทางวาจามี4อย่าง ความสะอาดทางใจมี3อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางกายมี3อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า จุนทะ บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละการทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางสัตรา มีความละอาย ถึงความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายอยู่ ละการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ ไม่ถือเอาทรัพย์และอุปกรณ์แห่งทรัพย์ อันเจ้าของไม่ได้ให้ ในบ้านก็ดี ในป่าก็ดี ด้วยอาการแห่งขโมย ละการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือเว้นจากการประพฤติผิดในหญิง ซึ่งมารดารักษา บิดารักษา พี่น้องชาย พี่น้องหญิงหรือญาติรักษา อันทำรักษา เป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในสินไหม โดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัย ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น จุนทะ อย่างนี้แลเป็นความสะอาดทางกาย3อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางวาจามี4อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า จุนทะ บุคคลบางคนในกรณีนี้ละมุสาวาท เว้นขาดจากมุสาวาท ไปสู่สภาก็ดี ไปสู่บริษัทก็ดี ไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดี ไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดี อันเขานำไปเป็นพยานถามว่า บุรุษผู้เจริญ ท่านรู้อย่างไร ท่านจงกล่าวไปอย่างนั้น ดังนี้ บุรุษนั้นเมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่าไม่รู้ เมื่อรู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เมื่อเห็นก็กล่าวว่าเห็น เพราะเหตุตนเอง เพราะเหตุผู้อื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรไรๆ ก็ไม่เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ ละคำส่อเสียด เว้นขาดจากคำส่อเสียด ได้ฟังจากฝ่ายนี้แล้วไม่เก็บไปบอกฝ่ายโน้น เพื่อแตกจากฝ่ายนี้ หรือได้ฟังจากฝ่ายโน้น แล้วไม่เก็บมาบอกแก่ฝ่ายนี้ เพื่อแตกจากฝ่ายโน้น แต่จะสมานคนที่แตกกันแล้วให้กลับพร้อมเพรียงกัน อุดหนุนคนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ให้พร้อมเพรียงกันยิ่งขึ้น เป็นคนชอบในการพร้อมเพรียง เป็นคนยินดีในการพร้อมเพรียง เป็นคนพอใจในการพร้อมเพรียง กล่าวแต่วาจาที่ทำให้พร้อมเพรียงกัน ละการกล่าวคำหยาบเสีย เว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบ กล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษ เสนาะโสต ให้เกิดความรัก เป็นคำฟูใจ เป็นคำสุภาพที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นที่ใคร่ที่พอใจของมหาชน กล่าวแต่วาจาเช่นนั้นอยู่ ละคำพูดเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำพูดเพ้อเจ้อ กล่าวแต่ในเวลาอันสมควร กล่าวแต่คำจริง เป็นประโยชน์ เป็นธรรม เป็นวินัย กล่าวแต่วาจามีที่ตั้ง มีหลักฐานที่อ้างอิง มีเวลาจบ ประกอบด้วยประโยชน์ สมควรแก่เวลา จุนทะ อย่างนี้แลเป็นความสะอาดทางวาจาสี่อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางใจมีสามอย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า จุนทะ บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชฌา คือเป็นผู้ไม่โลภ เพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ว่าสิ่งใดเป็นของผู้อื่น สิ่งนั้นจงเป็นของเรา ดังนี้ เป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจอันไม่ประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีทุกข์ มีสุข บริหารตนอยู่เถิด ดังนี้เป็นต้น เป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีทัศนะไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมี ยัญที่บูชาแล้วมี การบูชาที่บูชาแล้วมี ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมี โลกนี้มี โลกอื่นมี มารดามี บิดามี โอปปาติกะสัตว์มี สมณพราหมณ์ผู้ดำเนินไปโดยชอบ ปฏิบัติโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาโดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มี ดังนี้ จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางใจสามอย่าง จุนทะ เหล่านี้แลเรียกว่ากุศลกรรมบท10 จุนทะ บุคคลประกอบด้วยกุศลกรรมบท10ประการเหล่านี้ ลุกจากที่นอนตามเวลาแห่งตนแล้ว แม้จะลูบแผ่นดินก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ลูบแผ่นดินก็เป็นคนสะอาด แม้จะจับโคมัยสดก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่จับโคมัยสดก็เป็นคนสะอาด แม้จะจับหญ้าเขียวก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่จับหญ้าเขียวก็เป็นคนสะอาด แม้จะบำเรอไฟก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่บำเรอไฟก็เป็นคนสะอาด แม้จะไหว้พระอาทิตย์ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ไหว้พระอาทิตย์ก็เป็นคนสะอาด แม้จะลงน้ำในเวลาเย็นเป็นครั้งที่สามก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ลงน้ำในเวลาเย็นเป็นครั้งที่สามก็เป็นคนสะอาด ข้อนั้นเพราะเหตุไร จุนทะ เพราะเหตุว่า กุศลกรรมบท10ประการเหล่านี้เป็นตัวความสะอาด และเป็นเครื่องกระทำความสะอาด จุนทะ อันหนึ่ง เพราะมีการประกอบด้วยกุศลกรรมบททั้ง10ประการเหล่านี้เป็นเหตุ พวกเทพจึงปรากฏ หรือว่าสุคติใดๆแม้อื่นอีกย่อมมี